ดอกเขาก็เลยจะมีสีขาวแบบนี้สวยมากๆเลย
ช่อที่สองก็ออกดอกแล้วค่ะ ช่อที่สามก็ออกแล้ว ช่อที่สี่ก็ออกแล้วเหมือนกันอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับ ไปแล้วอะดู ตอนนี้เราก็สองแม่ลูกพากันมา รดน้ำองุ่นนะคะ อันนี้เป็นองุ่นขาวค่ะ รดน้ำเสร็จแล้วคุณแม่น้องข้าวก็จะ พรวนดินนะคะ เอาหญ้าออก เอาหญ้าตรงบริเวณ รอบๆกอนะคะ เพราะว่าส่วนอื่นนี้คุณพ่อน้องข้าวเขาได้มาไถไป ข้างๆนะคะ พอเราเอาหญ้ากอออก ถ้าเราทำทันเนาะ ปีนี้เราก็คือจะปูสแลนกันหญ้าขึ้นนะคะ แต่ถ้าทำไม่ทันก็คือเราจะต้องรอไปอีก เพราะเราจะต้องทำแปลงใหม่ให้เสร็จก่อนนะคะ อันนี้พอทำองุ่นเสร็จเราก็จะไปรดน้ำสตรอเบอรี่กันอยู่ตรงนู้นนะคะ สตรอเบอรี่อ่ะ ก็พาทุกคนชมสวนค่ะ ไทยชามเดนมาร์ก คุณแม่น้องข้าว คนไทยไกลบ้าน คนสุโขทัยในต่างแดนนะคะ อยู่ที่ประเทศเดนมาร์กทั้งภาคเหนือค่ะ นี่ดอกลูกแพรจ้ะทุกคน ลูกแพรก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ มีต้นนู้น หนึ่งต้น แล้วก็ถัดไปด้วยนะคะ นี่คือลูกแพร สายพันธุ์คองครังเซอร์ แล้วก็สายพันธุ์ที่เป็นแบบ นู่น นั่นก็คือลูกแพรค่ะ ท้ายสุดนู่นก็คือเชอร์รี่ค่ะ ออกดอกเต็มต้นเลย แต่ต้นยังเล็กอยู่นะคะ เพิ่งปลูกได้3ปี พร้อมๆกับ องุ่นเนี่ยค่ะ 3-4 ปีเนาะ ปีนี้เข้าปีที่4ค่ะ ลูกเชอร์รี่ยังไม่ได้กินสักลูกนะคะ ต้นเชอร์รี่นั้น2ต้นค่ะ นั้นดอกไม่เยอะนะคะ เมื่อเทียบกับข้าง เมื่อกี้ที่โชว์ให้ดู แล้วก็เป็นข้างในนี้จะมีทั้งแอปเปิลสายพันธุ์ต่างๆนะคะ อย่างละต้น2ต้น แล้วก็เป็นลูกแพรลูกพลัมนะคะ อย่างละต้น2ต้น คือเราปลูกแบบสวนผสมค่ะ เกษตรต่างแดนแบบสวนผสมนะคะ Har du talt 50, du flytter for hurtigt. Så kommer du tilbage igen. บอกน้องข้าวว่าให้ยืนนับถึง50นะคะ ก่อนที่จะย้าย <laughs> คุณลูกก็แบบอยากจะให้เสร็จเร็วนะคะ ก็เลยแบบเลื่อนไปเร็วมากค่ะ โอเค ขออนุญาตทำงานก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม นี่คืออุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ในการดายหญ้าของประเทศเดนมาร์กจ้ะ นี่มันจะเป็นสั้นๆแบบนี้ มันก็คือคล้ายๆ กระเบอ <laughs> กระเบอนี่ภาษาสุโขทัยนะคะ มันคล้ายๆเสียมค่ะทุกคน แต่ว่า เอามันคล้ายๆจอบ <laughs> ไม่ใช่เสียม เสียมคืออันที่เป็นสั้นๆไว้ขุดปลูกเนาะ อันนี้คือจอบค่ะ แต่ว่ามันเป็นสั้นนะคะ มันไม่ได้จอบยาวเนาะ นี่ อันนี้คุณแม่เขาก็จะแบบนี้นะ แต่ว่าอันนี้คือ การ ทำมือเดียวค่ะทุกคน เพราะว่าอีกมือหนึ่งคือเอาถือมือถือค่ะ ก็ทำให้ดูเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องรีบทำงานนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างกว้าง <laughs> ตรงนี้ก็150ต้นเนาะ ข้างนอกก็คือ200ข้างนอกคือ156นะคะ เป้าหมายของเราคือองุ่น 1,000 ต้นนะคะทุกคน ส่วนองุ่นขาวเนี่ย อย่างละ500เนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ไปถึงไหนนะคะ ตอนนี้ทั้งหมดก็คือ 400 ต้นนะคะ เราขาดอีก600 <laughs> เราค่อยๆเพิ่มไปค่ะ เป้าหมายแรกนี่คือ 1,000 นะคะ ก็ 1,000 นี่ก็ใช้เวลา4ไม่ใช่4ตอนนี้400ใช้เวลา4ปีนะคะ 1,000 ก็ยังไงเราก็ต้องรีบเร่งทำให้เสร็จ ก่อนที่จะเข้าสู่วัยเกษียณประมาณนั้นนะคะ โอเค ขออนุญาตทำพรวนดินต่อนะคะ เอาหญ้าออกค่ะ ไม่รู้ว่าอัน ภาษาแต่ละท้องถิ่นเรียกว่าอะไรเนาะ ที่บ้านเรียกว่าดายหญ้านะคะ ที่อื่นอาจจะแบบเสียหญ้าอะไรต่ออะไรเงี้ย คุณแม่เข้าก็จำไม่ได้นะ คลิปของพี่ๆน้องๆทาง ที่อื่นเรียกกันแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะ ก็ เป็นคนสุโขทัยที่พูดภาษาสุโขทัยนะคะ แล้วก็ ใช้ภาษาไทยกลางค่ะ สุโขทัยบางพื้นที่เขาก็มี การพูดภาษาอีสานนะคะ เพราะว่า ประชากรหรือว่าหมู่บ้านนั้นนะคะ ย้ายมาจากทางภาคตะวันออกค่ะ แต่ละจังหวัดนะคะ มาอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ เมื่อก่อนสุโขทัยนี่ในน้ำมีปลาในนามีข้าวมากๆเลยค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ คนสุโขทัยนี่ เรียกว่าอะไรเนาะ เดี๋ยวนี้ปลาก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ <laughs> ถูกจับมาทำปลาร้าปลาดงปลาแดกหมดแล้วนะคะ ก็ต้นไม้อะไรก็ขาดหายถูกตัดถูกอะไรนะคะ มันก็เปลี่ยนไปมากๆเลยจ้ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 พฤษภาเนาะ เป็นการ วันเลือกตั้งของประเทศไทยนะคะ รู้สึกว่าทุกอย่างอะไรๆจะเปลี่ยนไปหมดแล้วค่ะ คุณแม่น้องข้าวก็ไม่ได้กลับประเทศไทยมา10 ปี 10 11 ปีแล้วนะคะ ก็ดูเหมือนว่าเป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยค่ะ จาก 10 ปีที่ผ่านมานะคะ โอเค คอน
Mor, jeg har tændt 50.
โอเค så flytter du น้องข้าวก็
Jeg lå helt hen på enden, da vi når den.
บอกว่าแม่ทำได้หาเทรสแล้วนะคะ รับ 50 såเลือก så går dernede det her gå videre อย่าทุกคนนี่ช่อแรกที่ออกดอกแล้วนะคะ ดู นี่คือดอกองุ่นค่ะ ช่อที่2ก็ออกดอกแล้วค่ะ ช่อที่3ก็ออกแล้ว ช่อที่4ก็ออกแล้วเหมือนกัน อยู่ตรงนู้นค่ะ ก็เริ่มแตกนะคะ แล้วก็คิดว่าจะออกดอกอีกประมาณไม่เกิน 2-3 อาทิตย์ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับ Thai Charms Denmark คุณแม่น้องข้าว มาดามทำสวนนะคะ โมเมนต์รดน้ำสตรอเบอรี่เสียงน้ำดังอยู่นั่นนะคะ กับมายืนอยู่ใต้ต้นแอปเปิลนะคะ เป็นแอปเปิลสายพันธุ์สีขาวเขียวนะคะ ทุกคน พาชมค่ะ คือเขาไม่ใช่เป็นสีเขียวจัดนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นสีขาวจัดนะ ออกแบบเขียวขาว แล้วก็ดอกเขาก็เลยจะมีสีขาวแบบนี้สวยมากๆเลย เดี๋ยวลองดูนะคะว่าต้นเล็กๆเนี่ยดูดิ ดอกอะเต็มต้นเลยจ้ะ ดอกเยอะมาก มาดูใกล้ๆกัน นี่ สวยจริงๆ นี่ค่ะ อ้อมไปดูอีกด้านหนึ่งเนาะ นี่ <laughs> เลิฟเลิฟ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตาม ทักทายใต้คลิปค่ะ